โอ้ย
ใหญ่จริงสามเมตรเลยท่านผู้ชม
ขึ้นไปแล้ว
ไปทางซ้ายเลยลูกไปทางซ้ายเลย
เอาละฮะเอาละฮะสาวลงไหมฮะนี่กระตุกครับกระตุก เอาละฮะ นี่
เฮ้ย
มาไกลเป็นพันกิโลนะฮะคนนี้มาจากสารคามนะฮะเซียนพระนะฮะแต่ว่ามาทำว่าวนะฮะ เซียนพระนะฮะแต่ว่ามาทำว่าวนะ
เอาแล้วครับ มา
เอาละฮะเอาน้องๆมา มาที่พี่เลย
เอา
เด็กๆทุกคนที่อยากร่วมสนุกเข้ามาเลยนี่มากลางสนามมาเลยฝั่งนู้นได้ฝั่งหลังเข้ามาเลยฝั่งมาที่พี่เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาเลยครับมาเลยครับใครที่มาร่วมกิจกรรมนะครับได้ขนมแน่นอนนะฮะมาเลย
แม็กแม็ก ขยับไปที่ลุงเชนหน่อยเออขยับไปนู่นในสนามหญ้า ผมนับแค่สิบนะ
นับแค่สิบนะ สิบ
สิบ เก้า
เก้า
แป
แปด
ด
เจ
เจ็็ด
ด
หก
หก
ผู้ใหญ่ไม่ต้องวิ่งมา
เอาเด็ก เอาเด็กเล็กๆพอนะ
ห้า
เอาไม่เกินสิบขวบนะครับไม่เกินสิบขวบนะ
สี่ สาม สอง
นี่มาแล้วจำพ่อกับแม่ได้นะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วเดี๋ยวหาพ่อกับแม่
เออ
ถ้ามาแล้วหาพ่อแม่ไม่เจอพาไปอยู่กรุงเทพเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เรานับถึงไหนวะสี่ป่ะวะ
สามสามสาม
สามเหรอ เมื่อกี้นับที่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมฮะ อ๋อเขานับสองตั้งนานแล้วขอบคุณ สองแล้วนะ สองแล้วหนึ่ง เอาหมดเวลาปิดเลยปิดสนามปิดสนามปิดสนาม